สวัสดีครับ <coughs> ผมช่าง Tombo Audio และ Kstudio นะฮะวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้เพื่อนๆทุกคนได้รับทราบนะครับ ทาง Kstudio รับจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ใหม่ นะฮะเป็นลำโพงนะฮะ แบรนด์ Accusound Accusound เนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่ออสเตรเลีย นะฮะแล้วก็ได้ขายกิจการขายโรงงานผู้ผลิตเนี่ยไปให้ นักลงทุนชาวจีน แล้วก็ย้ายฐานการผลิตมาที่จีน เทคโนโลยีและโน้ตฮาวของ Accusound เนี่ย ก็ได้ทำออกมาเยอะ สินค้าของ Accusound ในออสเตรเลียก็เป็นสินค้าที่อยู่ในระดับ คุณภาพสูง แต่ในราคาปานกลาง เมื่อย้ายฐานการผลิตเข้ามาสู่จีนนะฮะก็ชิปมาเป็นคุณภาพสูง แต่ในราคาที่ค่อนข้างประหยัด บนเทคโนโลยีของ Accusound ก็ได้มีการใช้ ประโยชน์จาก Tweeter Ribbon แล้วก็ทาง Accusound ออสเตรเลียเนี่ยก็ได้ สร้างโครงสร้างของดอกบูฟเฟอร์ ซึ่งตัวโครงสร้างของดอกบูฟเฟอร์เนี่ยจะเป็นการถักทอของเส้นใยไฟเบอร์ จะเป็น honeycomb นะครับ honeycomb เนี่ยมันจะเป็นรูปทรงของหกเหลี่ยมนะแล้วก็ทำให้มันเล็กลง honeycomb มีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาที่วูฟเฟอร์เนี่ยทำงานหนัก นะและมีแรงบิดตัว นะเข้าออกเยอะๆเนี่ยตัวแรงบิดเนี่ยจะถูกส่งนะฮะแล้วก็กระจายออกไปในพื้นที่รอบๆ โดยที่การเคลื่อนไหวของวูฟเฟอร์ยังคงเป็นแนวตรงนะเพราะแรงบิดทั้งหมดถูกกระจายออกไปรอบตัว นะสองสามจุดนี้นะก็จะเป็นจุดที่Accusound เนี่ย ได้ค้นพบแล้วก็สร้างมาได้ดี Accusound มักจะนิยมเป็นลำโพงตู้เปิด แล้วก็เรือธงหรือว่ารุ่นที่เขาขายดีไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นการทำกึ่ง transmission line นะฮะคือการเจาะ port ออกด้านหน้า เสร็จแล้วร้อย เสียงจากภายในตู้เนี่ยก็จะวน รอบหนึ่งเล็กๆนะแล้วค่อยออกมาด้านหน้า การแยกส่วนของ transmission line เนี่ยแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งตู้นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งของเขานะฮะลองมาติดตามดู แล้วก็ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับเป็นลำโพง Bookshelf นะฮะแบรนด์ Accusound นะฮะแล้วก็ ตัววูฟเฟอร์เนี่ยมีขนาด 5 นิ้ว รุ่นนี้จึง ถูกตั้งชื่อว่าโมเดล M5 นะฮะ M5 คือบอกว่ามันเป็นวูฟเฟอร์ 5 นิ้วนะฮะ ความชาญฉลาดของ Accusound ในการออกแบบถอยกลับเข้ามานิดหนึ่งในการเลือกใช้ Tweeter Ribbon Ribbon เนี่ยจะเนื่องจากว่าพื้นที่ของตัว Tweeter เนี่ย มันกว้างการที่ Ribbon ทำงานอยู่เนี่ยนะฮะมันเคลื่อนที่เข้าออกมันจะให้ประสิทธิภาพของเสียงที่สูงแล้วจึงมักจะพบว่า Tweeter Ribbon มีข้อโดดเด่นคือเสียงเปิดโปร่ง หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า transparency สูงนะฮะเป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยลองถ้าได้ใช้ Tweeter Ribbon มักจะติดใจตรงที่เวทีเสียงโปร่งโล่งทีนี้ขณะเดียวกัน Tweeter Ribbon เนื่องจากการเคลื่อนที่ตรงเนี้ยนะเข้าออกในระยะสั้นเนี่ยข้อเสียของ Tweeter Ribbon เนี่ยก็คือ มันจะตอบสนองความถี่ย่านกลางตอนบนต่ำกว่ากลางตอนบนลงมาถึงย่านกลางเนี่ยมันมักจะ low off แล้วนะฮะมัน Tweeter Ribbon จะไม่ค่อยตอบสนองในย่านกลางหรือกลางต่ำนะฮะโดยกายภาพหรือว่า physical แล้วเนี่ยโดยกลศาสตร์เนี่ยเขาให้ไม่ได้งั้นจุดตัดของลำโพงนี่เป็นจุดหนึ่งที่ นักออกแบบเนี่ยจะต้องคิดคำนึง แล้วก็จุดที่2นะที่เป็นปัญหามากที่สุดเลยก็คือจุดกำเนิดเสียงของเสียงสูงของ ribbon กับจุดกำเนิดเสียงของเสียงกลางต่ำการที่จุดกำเนิดเสียง placement driver placement ตรงนี้ถ้าเปิด Tweeter Ribbon ถูกวางห่างจาก woofer เนี่ยขึ้นไปเยอะปุ๊บเนี่ย การเชื่อมต่อของเสียงแหลมกับเสียงกลางเนี่ยมันต้องใช้เวลาใช้ระยะทางเดินทางที่ไกลอยู่พอสมควรนะเราจึงพบว่าลำโพงที่ใช้ Tweeter Ribbon แล้วก็ใช้ Woofer ที่เป็น cone เนี่ยเป็น dynamic เนี่ยมักจะให้เสียงโปร่งๆบางๆ แล้วการนั่งฟังเขาถ้าเราไปฟัง near field จริงๆเลยเนี่ยเราก็จะพบว่าเวทีเสียงเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยสวยงามงั้น Tweeter Ribbon ส่วนใหญ่จะต้องฟังมาไกลนิดนึงนะฮะต้องมี 2-3 เมตรขึ้นไป การฟัง near field กว่า 2 เมตร จะเป็นข้อเสียเปรียบ แต่ Accusound เนี่ยรู้ปัญหานี้แล้วก็ได้เลือกวิธีการที่จะแก้ไขคือทำให้ tweeter นั่งใกล้ๆกับวูฟเฟอร์นะเพื่อลดระยะทางระหว่างเสียงแหลมกับเสียงกลาง ถ้าเผื่อว่า tweeter เนี่ยขึ้นไปอยู่สูงเลยเนี่ยเส้นทางที่จะตัดกันที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะยาวนั้นให้มันมาชิดกันมากที่สุดที่ทำได้ จนถึงการออกแบบดอกวูฟเฟอร์ตัวนี้ได้มีการขลิบขอบด้านนี้ เพื่อให้ตัว tweeter เนี่ยลงมาเกย ระยะของ tweeter กับวูฟเฟอร์จึงอยู่ใกล้กันมาก ตรงนี้เป็นหลักการของ point source มนุษย์เราเนี่ยจะไม่สับสนคือแหล่งกำเนิดเสียง เมื่อเสียงเนี่ยถูกกำเนิดขึ้นที่จุดจุดเดียวแล้วเรียกว่า point sourcing อันนี้ก็มีความใกล้เคียงกับการกำเนิดเสียงที่จุดจุดเดียว งั้นระยะทางระหว่าง tweeter กับวูฟเฟอร์เนี่ยใช้เวลาใช้ระยะทางที่สั้นเสียงก็จะเชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกัน และก็ด้วยเหตุผลอันนี้แหละ เป็นสาเหตุที่ทำให้ Accusound สามารถใช้ Tweeter Ribbon โดยที่ลำโพงที่เขาออกแบบมาเนี่ยมีเสียงที่มีเนื้อมีหนัง ย่านเสียงกลางอิ่ม ในขณะเดียวกันมีข้อดีของ Ribbon ตรงที่ว่าเวทีเสียงเปิดโปร่งรายละเอียดเสียงดี ความถี่สูงวิ่งขึ้นไปได้ไกล มักจะพบว่า Ribbon ความถี่สูงไปได้สูงกว่า tweeter ที่เป็นโดม กรณีของลำโพงคู่นี้นะความถี่สูงวิ่งไปถึง 30,000 เฮิรตซ์จาก ribbon ตัวนี้ ในขณะที่เขามีความสามารถทำให้วูฟเฟอร์ 5 นิ้วเนี่ยลงความถี่ต่ำลงมาถึง 55 เฮิรตซ์ด้วยวิธีการทำ port ด้านหน้า แล้วก็ทำ transmission line เนี่ยแล้วก็ให้ความถี่ต่ำดิ่งลึกลงมา น้ำเสียงของลำโพง M5 คู่นี้เนี่ยจะเป็นน้ำเสียงแบบอิ่ม มี body เสียงค่อนมาทางเสียงอุ่นๆ แล้วก็จุดที่โดดเด่นของ ribbon ยังคงอยู่ครับ คือเวทีเสียงเปิด เวทีเสียงกว้าง โปร่งโล่งทำให้เราเห็น layer ด้านลึกได้ดีภายนอกของเขาก็จะเป็นลามิเนตผิวนะฮะมี 2 สีให้เลือกเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เป็นสีออกครีมลายเสี้ยนแดงๆ ทั้ง 2 สีเนี่ยสวยงามมากนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญเขาออกแบบตัวตู้ให้มีหน้าแคบนะฮะเพื่อให้มุมกระจายเสียงเนี่ยออกมาได้กว้าง ถ้าตัวตู้เนี่ยบานออกมาด้านข้างเนี่ยมุมกระจายเสียงก็จะไม่กว้างทำให้ด้านลึกของเวทีอ่อนด้อยไปนิดนึงงั้นอันเนี้ยลักษณะโครงสร้างตู้เนี่ยจะให้เวทีด้านลึกที่ดี เขาถึงขนาดคว้านด้านข้างนะฮะเพื่อให้ขอบนั่งอยู่ด้านข้างนี้ ไม่ให้เนื้อตรงนี้ล้นออกมา ยืนยันได้เลยว่า Accusound M5 เนี่ยเป็นลำโพงที่ให้เวทีเสียงด้านกว้างด้านลึกได้วิเศษนะฮะน้ำเสียงมีเนื้อมีหนัง คู่นี้เนี่ยเป็นลำโพง single wire impedance 4 โอห์มจุดตัดอยู่ที่ 3,500 เฮิรตซ์จุดที่กำลังจะบอกเป็นจุดสำคัญของ Accusound ซึ่งทำให้ Accusound ประสบความสำเร็จมาอย่างสูงในอดีต คือลำโพงคู่นี้ M5 นะฮะทาง Kstudio จัดจำหน่ายในราคาเพียงแค่ 9,900 บาท สินค้าในล็อกแรกเข้ามาจำนวนหนึ่ง ซึ่งพรรคพวกเมื่อได้ยินเสียงก็ทยอยมาอุ้มไป แวะเข้ามาทดลองฟังและถ้าถูกใจให้รีบตัดสินใจเลยนะครับ ทักทายเข้ามาตามที่อยู่ใน add ไลน์ที่แจ้งไว้ด้านล่างนะฮะและพูดคุยกันนะครับ